เท่ คุณนายตื่นสาย ตื่นยัง
เสร็จยัง
ตื่นแล้ว โอ้โห ไม่อยากจะตื่นนะคะ วันนี้นะคะ เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ ในวันหยุดนะคะกับช่อง Khunnine ตื่นสายนะคะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้เราจะไปวิ่งกันนะคะ ไปวิ่งที่ไหนคะ
ไปวิ่งที่นครนายกนะครับ เขาตีนไก่กำลังโด่งดัง
อืม
มีน้ำตกไว้เล่นด้วย
อืม
ก็เดี๋ยวเป็นยังไงจะ รอติดตามเลยครับ ไปลุย
อืม ขณะนี้นะคะ เราเดินทางมาประมาณหนึ่งชั่วโมงได้แล้วเนาะ ก็คือตอนนี้อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนครนายกแล้ว แต่ว่าเส้นทางข้างหน้านะคะ รถมันติดก็อาจจะถึงดีเลย์ไปนิดนึงนะคะ
ถึงแล้วนะครับ แต่งตัวเสร็จเรียบร้อย
เท่เด ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะไปลุยกันตีนไก่ครับ ไป
จุดชมวิวหายเหนื่อยที่หนึ่ง
นี่นะครับ เราจะไปตรงโน้นนะครับ เห็นไหมครับ ผานางดำครับ แดดดีมาก เพราะเรามาสาย ถึงแล้วครับ อันนี้จุดแรกคือผานางดำ อันนี้ก็วิวประมาณนี้
สวยงาม
ค่อนข้างสวยนะครับ
สูงด้วย
นี่ดูครับก็เสน่ห์ของการวิ่งเทรลนะครับ หลักๆเนี่ยระหว่างทางเนี่ยมันจะเหนื่อยนะครับ เพราะเพราะเราต้องสู้กับ ความชันของภูเขาแต่ละลูกนะครับ แต่ถ้าขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ คือ มันจะหายเหนื่อยโดยปริยายนะครับ จุดที่เราเจอในแต่ละที่ต่างๆที่ผมมาวิ่งมาเนี่ย มันก็จะมีจุดชมวิวนะครับ จุดที่เป็นวิวแบบนี้ครับ ข้างหลังเนี่ยที่เป็น unseen unseen นะครับ ที่เราชอบพูดว่าวิวหลักล้านอะไรประมาณนี้เนี่ยครับ คือเสน่ห์ของการวิ่งเทรลอย่างหนึ่งที่อยากจะชวน มาออกกำลังกายแบบนี้กันนะครับ ครับเรียบร้อย เป้าหมายแรกผ่านแล้วนะครับก็กำลังจะไปต่อที่ เขาหัวหมวกนะครับเป็น นิ้วตีนไก่
ที่สอง
แง่งที่สองที่เราจะไปนะครับแล้วก็สุดท้ายเราก็ จะค่อยไปที่น้ำตกเพื่อไปเล่นน้ำ นะครับ
สำหรับนักวิ่งนะคะที่จะมาวิ่งที่เขาตีนไก่นะคะก็ที่เขานะคะก็จะมีวัดด้วยนะคะวัดศรีสะอาง ศรีกะอาง
เดี๋ยวจะอ้าง
ศรีกะอางนะคะซึ่งในวัดนะคะก็จะมีพระพุทธชินราชนะคะถ้าได้ว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ
กลับมาที่จุดสตาร์ทนะครับเพื่อ จะขึ้นไปอีกหนึ่งนิ้ว ไปเขาหัวหมวกแล้วผ่าน ร้านค้าของกินมากมาย แล้วก็ น้ำตก สีกระอางครับ สถานที่ชุมชนก็ใส่แมสนะครับ
ใช่ค่ะเพื่อความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัยของคนที่นี่แล้วก็ของตัวเราเอง
ถูกต้อง
นะครับ นี่คุณแม่ของคุณนาย ตื่นสาย จนรู้สึกเหมือนจะไม่ไหวแล้ว นะครับ
ไม้เท้าไม่เป็นภาระนะคะ ตัวกูนี่แหละค่ะเป็นภาระ
ดูความชัน นี่ครับ ครึ่งทางของเขาหัวหมวกจะมี mini shop มินิร้านค้า บริการเครื่องดื่มเย็นๆนะครับ พร้อมเพย์โอนได้ นี่คือ จุด ร้านค้าแล้วก็จุดชมวิวเขาหัวหมวก อยู่นู่นนะครับที่เราจะขึ้นไปนะครับซูมดูฟุบ เดี๋ยวเราจะไปทางโน้นนะครับแล้วก็วันนี้ จะไปหาต้นไม้ใหญ่ที่เราไม่ครั้งที่แล้วไม่ไม่ได้เข้าไปเพราะเข้าไม่ถูกคือตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า ดูกัน นี่คือ อย่างที่บอกเสน่ห์ของการวิ่งเทรลนะครับก็จะเจอจุดสวยๆแบบนี้ นะครับเป็นธารน้ำเล็กๆก่อนขึ้นเขาหัวหมวก ครับเย็นๆชื่นใจ ไปต่อ อีกหนึ่งอุปกรณ์ที่สำคัญสำหรับ คนที่ชอบวิ่งเทรลนะครับคือไม้โพ จะช่วยเราได้เยอะนะครับ ถ้าเราเจอทางที่ชันหรือลื่นนะครับ
ใช่
ก็จะช่วยเราได้ทั้ง ขาขึ้นขาลง safety ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้แล้วนะครับ โอเคถึงเขาหัวหมวกนะครับ นี่
นี่ข้างหลังนี่
ข้างบนมีก้อนหิน วางอยู่มันก้อนใหญ่กับลูกหนึ่ง
ใช่
แล้วก็ตั้งอยู่ฐานแค่นี้เอง
เป็นมหัศจรรย์ของธรรมชาตินะคะ
อาจารย์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีภาพเขียน สองพัน ปี
ใช่
แล้วก็มี ฝูงผึ้ง
ถูก
<laughs> ตอมอยู่ตอนนี้นะครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูภาพเขียนกันนะครับแล้วก็วิวสวยๆณจุดจุดนี้นะครับจุด
ไปกัน
เขาหัวหมวกไป
ค่ะและอีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะคะของเขาหัวหมวกก็คือภาพเขียนนะคะที่มีอายุยาวนานคาดว่าประมาณ สองพัน ปี
สองพันปี
สองพัน ปีเลยนะคะ
ครับ ใกล้ๆ อันนี้จะลงไปตรงต้นไม้ใหญ่นะครับ ก็เป็นทางใหม่ที่ เพิ่งเคยมานะครับ จุดสังเกตเส้นทางใหม่ๆนะครับก็ให้ดูเขาติด ริบบิ้นไว้อย่างนี้นะครับเป็น เครื่องหมาย การนำทางของ คนวิ่งเทรลนะครับ ก็เนี่ยจะมีริบบิ้นตลอดทางไม่ต้องกลัวหลงนะครับ เอาละครับนี่คือต้นไม้ใหญ่ถึงแล้วอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์ค โคตรใหญ่ แล้วก็มีธารน้ำอยู่ข้างล่างไม่รู้เสียงชัดหรือเปล่านะครับไม่เป็นไรถ้าไม่ชัดเดี๋ยวไปพากย์อีกที โอเค ถึงจุดสตาร์ทอีกครั้งเรากำลังจะไปน้ำตกสลัดไดนะครับหมายสุดท้าย ไปเล่นน้ำ
ตีที่ สาม
ตีที่สามไป เล่นน้ำกัน เป็นไงบ้างครับครึ่งทาง นิ้วที่สามระหว่าง ไปน้ำตกสลัดได
โอ้สบายสบายเลยค่ะ
เข็ดไหมเข็ดไหม ต้องซ้อม
ไม่คิดคิดถึง
ต้องซ้อมเนาะถ้าซ้อมนี่ก็สบายๆใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
คือโทษอะไรไม่ได้เลยต้องโทษตัวเองนะครับ ไม่ซ้อมมันก็จะมีอาการแบบนี้ ถ้าซ้อมมาก็ขึ้นสบายๆนะครับ ใกล้ถึง นี่ครับ ทางไปน้ำตกก็จะมีร้านค้า ออนไลน์ หยิบได้เลยจ่ายตังค์
ทอนเองด้วย
ผ่าน สแกน คิว อาร์ Code นะครับหรือจะทอนเองตรงนี้ นะครับดีมากนะครับ
อืม อยากกินอันนี้เลยอ่ะ
ถึงแล้วน้ำตกนะครับสลัดไดโคตรสวยน้ำเยอะ
เย็นมาก
เห็นนะครับหายเหนื่อยไหมหายเหนื่อยไหม
เหนื่อยเหนื่อยก็ได้ <laughs> โอ้ยดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
อาการเมื่อกี้เป็นไง ก็เออดีขึ้นเยอะนะครับ
reset เลย reset
ชื่นนะครับ โอเคตอนนี้ก็ฝนเริ่มตกนะครับเดี๋ยวเราก็เล่นน้ำตกแป๊บหนึ่งถ่ายรูปนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะรีบลงไปข้างล่างเพราะว่า เริ่มตกหนักและอันตรายนะครับ นะครับ โอเค จบแล้วนะครับ เป็นไง
หายเหนื่อยหายเหนื่อย
เพราะ
ไอติมแจกฟรี
ครับก็จุดสะพานนี้ก็คือจุดที่กดสตาร์ทและกด stop ของนาฬิกาเรานะครับ วันนี้ก็จะประมาณเท่าไหร่สิบเอ็ดโลกว่าสิบสองโลสิบสองโลนะครับ
เจ๋งเลย
ครับก็เอฝนตกอีกแล้ว โอเค กลับบ้านกัน
ได้
ครับ อย่าลืมนะครับ กดอะไร
กดไลค์กดแชร์
กด subscribe
กดติดตามเออ
เออ นะครับ มือใหม่ยูทูบเบอร์
เออ
โอเค ฝากด้วยครับทุกคน
อ่า
บ๊ายบาย เจอกันทริปหน้าครับ บาย